สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ArisTutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้อนรับเดือนกันยายนเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ Pick a Card กันบ้างนะคะอลิสจะพยายามทำ Pick a Card มาให้หลากหลายรูปแบบทั้งสนุกด้วย แล้วก็อยากเป็นในเรื่องของคำแนะนำด้วยยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครที่มาเจอครั้งแรกเนาะอลิสก็เป็นแม่หมออลิสคนหนึ่งค่ะที่อยากอ่านไพ่ให้ทุกคนได้รับทั้งความสุข แล้วก็การปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ ขายของนิดนึง วันนี้ค่ะหัวข้อก็ตามชื่อคลิปเลยเนาะว่าเราจะมาดูเสน่ห์ดึงดูดในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ดูว่าในเดือนกันยายนนี้คุณดึงดูดอะไรบ้างนะคะเสน่ห์ดึงดูดนี่ทั้งจะเป็นเรื่องของความรัก หรือบางคนอาจจะใช้เป็นเสน่ห์ในเรื่องของการงานในเรื่องของการหาเงิน ก็ได้เหมือนกันว่าดูซิว่าเสน่ห์ดึงดูดที่โดดเด่นในเดือนกันยายนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้อลิจะใช้ตัว Unknown Tarot เป็นตัวให้คุณได้เลือกการ์ดหรือเลือกภาพเนาะดังนั้นเนี่ยเลือกภาพที่ดึงดูดคุณมากที่สุด รู้สึกว่าฉันมองภาพนี้แบบละสายตาไม่ได้ก็ให้เลือกกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้ โดยวันนี้จะใช้ตัวของ Tarot of 28 Doors นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขยายความทุกๆกลุ่มนั่นเองค่ะถ้าตอนนี้นะคะกติกาง่ายๆในการเล่น Pick a Card ของอลิสคือทุกคนจะต้องหลับตาลงทำสมาธิตั้งคำถามไว้ในใจนะคะว่าสิ่งที่ดึงดูดมากที่สุดในเดือนกันยายน หรือเสน่ห์ดึงดูดของฉันในเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรนะคะ จากนั้นพอลิสบอกให้ลืมตาคุณก็ลืมตาได้เลยเนาะถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว หลับตาลงและตั้งคำถามให้ดีๆเลยค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3 ลืมตาค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1นะคะ คุณเลือกการ์ดใบนี้เนาะ เป็นรูปเหมือนต่อบล็อกนะคะ มีหมีด้วย นู่นนี่นั่นเนาะ ไม่รู้แหละว่าอะไรถึงดึงดูดให้คุณเลือกการ์ดใบนี้นะคะ แต่สำหรับการ์ดใบนี้ค่ะ มันกำลังส่งผลในเรื่องของตัวตน หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนั่นเองเนาะ โดยหลักๆทั่วๆไปแล้วลิศมองว่า part ตัวตนหรือ part เขาเรียกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลักๆในทั้งความคิดด้านจิตใจ หรือแม้แต่เป็นการ action ของคุณเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานเป็นหลักเนาะ กลุ่มนี้จะเน้นเป็นพลังงานของการงานนะคะ ในเรื่องของความอยากปรับเปลี่ยนอยาก move on อยากที่จะรู้สึกเก่งขึ้น อยากรู้สึกแข่งขันขึ้นก็ได้นะ เรารู้สึกว่าเดือนนี้ มันบอกตรงๆว่าถ้าจะมาพูดเสน่ห์เรื่องราวของความรักถามว่ากลุ่มนี้มีไหมเนี่ย มันก็มีแต่เพียงแค่ว่าคุณเองไม่ได้เอาใจไปโฟกัสกับคำว่ารักหรือความรักหรืออะไรมากมาย มีก็มีไม่มีก็ฉันก็รู้สึกว่าฉันต้องไป ทางของฉัน ฉันต้องไปทำเรื่องของฉันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะจริงๆแล้วจริงๆตัวไพ่อลิสรู้สึกว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกเดือนนี้หลักๆ คือบางทีแล้วถ้ามันมากเกินไป คือคุณสามารถที่อยากจะแบบแข่งขันหรืออยากจะพัฒนาตัวเองหรือว่าอะไรก็ได้ แต่มันไม่ใช่คำว่ากดดันอะต้องเป็นในเรื่องของการทำแล้วสนุกมากขึ้น รู้สึกเป็นตัวเองมากขึ้น รู้สึกว่าอยากที่จะทำมันด้วยใจที่เราอยากทำจริงๆ ไม่ใช่การฝืน ไม่ใช่ว่าเราอยากเก่งเรื่องนี้แต่ฝืนตัวเองตะบี้ตะบันเรีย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 นหาหาจนบางทีแล้วมันก็ทำให้คุณอึดอัดแล้วสุดท้ายแล้ว จากสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นในด้านดี มันกลับไปเป็นด้านลบซะงั้นนะคะ ดังนั้นมันอยู่ที่พฤติกรรมของคุณเองด้วยเหมือนกันเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในเดือนนี้หลักๆนะ แต่ทีนี้เรามาดูว่าตัวคุณเองคิดอย่างไรกับตัวเองบ้างเกี่ยวกับเสน่ห์หรือว่าเกี่ยวกับการดึงดูด เรามองว่ากลุ่มเนี้ยจริงๆอ่ะเข้าใจตัวเองเยอะอยู่นะว่าจริงๆการที่คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดด้านความรักหรือว่าอะไรเงี้ยมันมาจากสิ่งที่คุณ ไม่ได้เป็นความหวือหวาไม่ใช่ความรักที่ต้องมานั่งหวือหวาหาความรักเอยเตยหอมแบบต้องมานั่งรักฉันหมดแต่ว่าเป็นความรักที่แสดงความจริงใจอะเรารู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณอะคือความจริงใจจากตัวข้างในเนาะอันนี้คือตัวตนจริงๆนะที่อลิรู้สึกว่าเนี่ยคือข้อดีของคุณมันคือเสน่ห์ของคุณที่คุณเองอาจจะทั้งรู้ตัวแล้วก็ไม่รู้ตัวก็ได้แต่จริงๆกลุ่มนี้ตรงไปตรงมาจริงใจรักความซื่อสัตย์รักความแบบเสน่ห์ของคุณมันจะออกด้วยความแบบห่วงใยอะค่ะห่วงใยอบอุ่นแล้วก็จริงใจเราเห็นเป็นแบบนั้นดังนั้นอะในเดือนกันยาถามว่ามีไหมมันยังพอมีอยู่ค่ะแต่เพียงแค่ว่าเสน่ห์ตรงเนี้ยมันยังไม่สามารถไปดึงดูดเรื่องราวของความรักได้ดีเท่านั้นมันอาจจะไปดึงดูดเรื่องของเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะคะหรือคนที่เรากำลังดีลอยู่ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเมตตาของลูกค้าของหัวหน้าของอะไรอย่างเงี้ยของพ่อแม่เรามองว่ามันเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องของภายในที่แบบเป็นคนที่รักคุณจริงๆโดยที่มันไม่ต้องมานั่งแฝงอะไรเนาะดังนั้นเดือนกันยาเนี่ยก็มองว่าเป็นเสน่ห์ที่เรารู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยแหละค่ะไม่ต้องไปไกลมากเนาะแต่คำตอบของคลิปนี้ก็ต้องบอกวันกันนิดนึงนะคะเพื่อให้แบบมันเป็น pick a card เนาะตามหัวข้อเลยเสน่ห์ดึงดูดนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยอาจจะพักเบรกไปก่อนเพราะไพ่เขาค่อนข้างเตือนขึ้นมาว่าต่อให้คุณดึงดูดใครเข้ามาในเดือนนี้มันก็ยังไม่ใช่ของจริงมันยังเป็นของที่ ยังตกแต่งอ่ะเขาเรียกว่าบุญมีกำบังอะไรอย่างงี้ปะบุญมีกำบังคือเจอความรักแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ของเรามันผิดที่ผิดทางบ้างมันฝืนจังเลยมันแบบดึงดูดฉันไปตรงนั้นทำไมฉันคิดถึงเขาแต่ฉันกลับแย่ลงความรักมันควรที่จะคิดถึงแล้วพัฒนาตัวเองขึ้นหรือเปล่านี่กลับเป็นเหมือนแบบยิ่งคิดถึงยิ่งแบบโหยหาความรักยิ่งกลับ drop ลงแย่ลงเราก็เลยรู้สึกว่าสำหรับคนคนนี้ขอให้พักเรื่องรักกันก่อนสัก1เดือนนะเพราะว่าอย่าลืมนะคลิปนี้เป็นแค่เดือนกันยายนปี 2564 นะคะ ต่อให้คุณเจอในเดือนกันยายนปีไหนถามว่าจะเล่นคลิป pick a card นี้ได้ไหมได้นะคะ ไม่ติด เรามองว่าเอาเป็นเรื่องจิตใจกับการตั้งคำถาม และเป็นคำตอบที่ตรงใจคุณณตอนนั้นดีกว่า หรือได้ช่วยเหลือคุณณตอนนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายแล้วไพ่ฝากเตือนเนาะในเรื่องของความกดดันก็ยังเป็นเรื่องเดิมเลยค่ะ กดดันตัวเองมากไปก็ทำให้เสน่ห์ที่มันควรจะมีมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะหรือบางทีแล้วอยากเก่งหรือการแข่งขันหรือจิตคิดร้ายนะคะ บางทีแล้วกลุ่มนี้เผลอคิดร้ายกับคนใกล้ตัวโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เรื่องบางเรื่องมันขัดหูขัดตาขัดใจก็เอาแล้วเอามาเป็นอารมณ์พอมันเป็นอารมณ์ปุ๊บปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนไปปะทะกัน ถ้าฝั่งนั้นเย็นไม่ได้แล้วคุณร้อนอีกคราวนี้ก็เป็นการตีกันอีก คราวนี้เสน่ห์ที่มันควรจะมีก็มีแต่คนมองคุณแย่ลงแย่ลงเนาะเรามองว่าเดือนนี้เป็นการปรับตัวของคนกลุ่มนี้เป็นหลักๆ เพราะสิ่งที่อลิสพูดไปเป็นคำแนะนำที่คุณควรเอาไปปรับใช้ แต่ถ้าคุณเองยังมองว่าโอเค ถ้าฉันปรับใช้แล้วมันยังไม่ได้ดีขึ้น เราก็เปลี่ยนวิธีการค่ะ เรายังสามารถเปลี่ยนวิธีการต่างๆ ได้ในเรื่องของการสร้างเสน่ห์หรือดึงเสน่ห์ออกมาเนาะแต่หลักๆแล้วก็ต้องบอกค่ะสรุปได้เลยว่ากลุ่มนี้เป็นเสน่ห์เรื่องราวของเรื่องการงานบริวาร เรื่องของครอบครัว เรื่องของหัวหน้าเรื่องของเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ มากกว่าในเรื่องของคนรักนะคะ ไม่ได้ดึงดูดในเรื่องของคนรักสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แค่นี้ดีกว่าเนาะใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรเนาะก็จะมีเรื่องคลิปฟิตอะไรนะพลิกฟินฟินที่อลิสอยากจะลองลงมาทำด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับทั้งสาระและก็ความสนุกกลับไปนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่2นะคะ หรือรูปใบนี้นั่นเองนะ ดึงดูดคุณด้วยพลังงานอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่เราจะมาดูกันจริงๆแล้วใบนี้หรือการ์ดใบนี้นะคะของ Unknown Tarot เนี่ยกำลังบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเด่นๆในเดือนกันยายนเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์ของคุณนั่นเองเนาะเรารู้สึกว่าในเดือนกันยายนเนี่ยคำว่าเสน่ห์ค่อนข้างจะเป็นเรื่อง เราจะพูดไงดีเป็นปรปักษ์ต่อคุณหรือเป็นศัตรูกับคุณเนาะจริงๆแล้วเสน่ห์ของคุณเนี่ยมีอยู่แล้วแต่ว่าเสน่ห์เนี้ยมันเหมือนโอเวอร์โดสเกินไปมันเยอะเกินไปมันมากเกินไปจนทำให้จากที่ควรจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดด้านดีกลับเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดด้านลบเข้ามานะคะด้านลบมีอะไรได้บ้างนะเดือนนี้เด่นๆเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของศัตรูเสน่ห์ดึงดูดศัตรูเข้ามาเยอะนะคะคนอิจฉาริษยานะติฉินนินทาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะได้เจอเรื่องราวแบบนี้ในเดือนนี้ซึ่งถ้าคุณเอาใจไปบวกกับเขาไปแบบพยายามแบบเฮ้ยทำไมต้องมานินทาฉันทำไมมาเกลียดฉันทำไมไม่รู้สึกดีกับฉันจิตคุณก็จะตกไปด้วยดังนั้นมันก็จะทำให้คุณไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่เขาอยากบอกแบบนี้อลิสต้องพูดเตือนแบบนี้เพราะเราอยากให้ระวังแต่ไม่ได้ให้ไประแวงใครโอเคไหมเราเข้าใจตรงกันนะกลุ่ม2เราอยากให้ระมัดระวังตัวในการ action ต่างๆนะคะหรือว่าวิธีการพูดคุยของคุณวิธีการที่คุณจะพูดอะไรออกมาเนี่ยคิดก่อนพูดนี่คือ step หนึ่งแล้วนะแต่คิดว่าจะพูดอะไรเนี่ยหรือประโยคควรจะเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็อีกขั้นหนึ่งเหมือนกันเรารู้สึกว่าคุณคิดก่อนพูดอย่างเดียวไม่ได้แหละคุณต้องรู้ก่อนแล้วต้องคิดก่อนว่าคุณจะควรจะพูดอะไรกับคนแบบไหนวาง position ให้ดีว่าคนแบบนี้เราควรพูดแบบนี้อีกคนนึงเราควรไปอีกแบบนึงคือเรารู้สึกว่าต้องเป็นการ challenge ตัวเองท้าทายตัวเองในการปรับเปลี่ยนเพราะว่าเรื่องแบบนี้เรามองว่าคุณจะดึงดูดคนหลายๆประเภทเข้ามามีทั้งดีและไม่ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างจะ negative หรือเป็นด้านลบนะคะเป็นเรื่องของการปะทะอารมณ์จะเป็นส่วนใหญ่เปิดเดือนมาเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าคุณเองก็รู้สึกว่าเดือนกันยายนนี้ทำไมมีแต่คนคิดแบบนี้ทำไมไม่คิดไปในทางเดียวกับฉันนู่นนี่นั่นแล้วเสน่ห์ของคุณก็เลยไม่ได้ทำงานจริงๆจังๆสักทีมันเลยเป็นการดึงดูดเรื่องราวอื่นๆเข้ามาแทนนะคะแล้วก็ถ้าเรามามองเสน่ห์ตัวตนของคนกลุ่มนี้จริงๆเนี่ยอันนี้ใช้78 ประตูนะคะไพ่นี้ต้องบอกว่า สิ่งหนึ่งกลุ่มนี้เรารู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าการอยู่กับตัวเองอะความยูนิคของคุณความหยุดนิ่งของคุณความนิ่งสงบอะไรแบบนี้จริงๆมันดีมากเลยนะแต่ว่าบางทีแล้วช่วงจังหวะนี้ดีกว่าเรามองว่าเป็นแต่ละจังหวะของชีวิตที่คุณเองก็จะมีแบบฟุ้งๆบ้างมโนบ้าง energy เยอะๆบ้างนะคะพลังงานล้นเกินไปอะไรเงี้ยเลยทำให้เกิดเป็นเรื่องของการทะเลาะกับตัวเองหรือไม่เข้าใจตัวเองได้คุณลองสังเกตไหมว่าตัวเองเริ่มแบบตีกับตัวเองว่าเฮ้ยสรุปแล้วเราเป็น introvert หรือ extrovert อะไรเงี้ย introvert คือคนเก็บตัวนะคะ extrovert คือคนเปิดเผยอะไรเงี้ยบางทีแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันเปิดเผยนะแต่ทำไมฉันก็เก็บตัวบางทีแล้วคำถามตั้งไปตั้งมากลับไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเป็นอะไรการตั้งคำถามที่ดีของคุณควรจะว่าเราควรจะใช้นะคะสวมบทบาทไหนในการดำเนินชีวิตดีกว่าคุณจะเป็น extrovert หรือ introvert ก็ไม่เป็นไรนะคะขอแค่เพียงว่าใช้ให้มันถูกกาลเทศะมันก็จะทำให้คุณแบบมีเสน่ห์ดึงดูดได้ดีเพราะจริงๆแล้วกลุ่มนี้เราพูดกันตามตรงนะเสน่ห์มันไม่ค่อยแบบชายออกมาเพราะว่าคุณเองไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงมันมีความสับสนค่อนข้างเยอะบางทีแล้วก็เลยกดดันตัวเองแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์หรอกตัวเองเป็นคนไม่ดึงดูดใครหรอกแต่ว่าด้วยคิดอย่างนั้นคุณก็จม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 ไปเลยกลายเป็นหมองไปเลยดังนั้นกลุ่มนี้ระวังเรื่องนี้นะคะหมองเกินไปนะส่วนเดือนกันยายนถามว่ามีใครเข้ามาหรือดึงดูดในด้านของความรักหรือเสน่ห์ดึงดูดด้านไหนนะเรามองว่าเป็นช่วงพักไปเลยจ้านะคะเรื่องเสน่ห์ก็น่าจะพักหรือหยุดนิ่งไปก่อนตรวจเช็คตัวเองอย่างที่อลิสเล่ามาตั้งแต่1 2 3ในแต่ละไพ่แต่ละใบเนี่ยเรามองว่าแต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นวิธีการแนะนำที่ให้คุณปรับเปลี่ยนไปในเจอในทางที่ดีขึ้นนะคะทุกอย่างเกิดเปลี่ยนแปลงได้เสมอมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรามอง3 step นี้เลยนะ เวลาคุณหมกมุ่นแล้วมันก็เกิดขึ้นกับคุณแล้ว แล้วคุณจะหมกมุ่นนานแค่ไหนมันก็คือตั้งอยู่ และสุดท้ายคุณจะหยุดหมกมุ่นได้ไงมันก็ดับไปตอนไหนแค่นั้นเอง ดังนั้นจับเรื่องประเด็นนี้นิดนึง เดือนนี้เป็นช่วงเดือนของการทบทวนเรื่องเสน่ห์เรื่องของวิธีการใช้ชีวิตใหม่ การจัดหาสมดุลใหม่ การวางไลฟ์สไตล์ชีวิตใหม่ ดูแลตัวเองใหม่ เรารู้สึกว่าคุณโทรมเกินไปคุณไม่ได้แบบว่าสนใจหรือดูแลตัวเองหรือรักตัวเองมากกว่านี้ กลุ่มนี้รักตัวเองน้อยมาก เพราะว่าพยายามเอาพลังงานอะไปให้คนอื่นมากเกินไป เลยทำให้เกิดการแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนระเบิดเวลา สุดท้ายมันถึงเวลาแล้วที่คุณเองจะต้องหันกลับมาตัวเองเยอะๆ ดูตัวเองเยอะๆ ช่วยตัวเองเยอะๆ แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกดียิ้มกับตัวเองในกระจกได้อะไรประมาณนี้นะ เพราะสุดท้ายแล้วไพ่ได้บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ชีวิตคนกลุ่ม2เนี่ยถ้าเดินไหลตามดวงไหลตามโชคชะตามากเกินไปวิ่งตามหาเดชนีบุพเพสันนิวาสต้องการความรักเอ่ยนู่นนี่นั่นมาคุณกำลังหลงดังนั้นอลิสมองว่าคุณอยากจะหลงเราไม่ผิดเราไม่ว่าเนาะถ้าเรามันก็มีจุดฟูฟ่องได้อลิสยังมีความหลงเลยนะคะยังหลงนู่นนี่นั่นอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่เราก็มีเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มนี้มันเหมือนเกินไปพอมันเกินไปไพ่เขาเลยแค่มาเตือนว่าอย่ามากเกินไปกว่านี้นะเราฟังไปเราดูอะไรไปก็พยายามเสพแล้วก็มีตรรกะที่ดีกว่านี้ใส่ตรรกะเข้าไปใส่เหตุผลมันเข้าไปหน่อยว่าเรื่องแบบนั้นมันเกิดได้ยังไงทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นเนาะเสพข่าวเหมือนกันคุณเสพข่าวเยอะเกินไปก็ทำให้ใจคุณแบบว่า drop และ down แล้วก็ดิ่งแล้วก็ไปมอง negative สุดท้ายแล้วคุณก็มากดตัวเองเพราะคุณเป็นคนคิดคนอื่นไม่ได้ยัดเยียดความคิดให้กับคุณถูกไหมคะดังนั้นกลุ่มที่2อลิสขอแนะนำเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการกลับมาทบทวนตัวเอง recheck ตัวเองทั้งหมดเลยดูแลตัวเองใหม่รักตัวเองมากกว่านี้แล้วเสน่ห์ของคุณจะกลับมาค่ะเพราะเดือนกันยานี้ค่อนข้างจะ drop down กว่ากลุ่มอื่นๆนะคะ push up ตัวเองขึ้นมานิดนึงหยิบนู่นหยิบนี่มาจบมาแต่งมาทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นรู้สึกอยากพัฒนาด้านไหนอยากจะเติมอาหารสมองอยากจะไปทำอะไรที่เป็นแนวศิลปะอยากจะทำอะไรที่มันดูแบบวิชาการมากขึ้นเลือกแล้วก็ทำแค่นั้นเองนะคะเป็นกำลังใจให้กลุ่ม2ทุกๆคนแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่3นะคะเป็นการ์ดใบนี้เนาะโอ้พลังงานล้นเหลือมากๆเลยต้องบอกว่าหัวข้อวันนี้เราคือเสน่ห์เนาะเสน่ห์หรือสิ่งที่ดึงดูดในเดือนกันยาของเรามากที่สุดเนาะเรื่องเด่นของคุณก็ได้เราเรียกอย่างนี้ก็ได้เนาะจุดเด่นเดือนกันยานี้ของคนกลุ่มนี้ น่าจะเป็นเรื่องราวของความรักด้านอารมณ์นะคะ ด้านความพลิ้วไหว ความคิด การปรับเปลี่ยน เรื่องของวิธีการเรารู้สึกว่าพลังงานจากภายในของคุณน่ะได้แพร่กระจายออกมาค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ ใบนี้นะคะเราจะมองว่าจุดเด่นในเดือนกันยาของคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของ part อารมณ์เนาะ อารมณ์ที่ดีก็ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามา อารมณ์ที่ไม่ดีก็ดึงดูดเรื่องราวที่ไม่ดีขึ้นมา มองจำ step ง่ายๆเลยคนกลุ่มนี้คิดอะไรได้อย่างนั้น คิดร้ายได้ร้าย คิดดีได้ดี ถ้าเราพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับวิธีการใช้ชีวิตของตัวเองได้ดีเนาะ ในเรื่องของ mindset ก็ได้ค่ะ หรือเป็นในเรื่องของอารมณ์เราบอกเลยว่ากลุ่มนี้ค่อนข้างจะแบบโดดเด่นที่สุดใน3กลุ่มเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะเรื่องราวเด่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนภายในคุณรู้ตัวเองมันทำงานด้วยความรู้อะค่ะ รู้ตัวแล้วแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร อย่างบางคนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องความรักแน่ๆ บางคนอาจจะมองเรื่องการเงินไว้แล้วว่าเฮ้ยกันยายนฉันต้องการในเรื่องของเงินนะ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยฉันต้องการงาน บางคนบอกเฮ้ยฉันจะต้องเรียน ฉันจะต้องแบบว่าพัฒนาตัวเอง อะไรก็ได้ที่มาจากความรู้สึกนึกคิดหรือเป็นเรื่องของจิตใจ ลึกๆจริงๆนะคะ แต่เด่นเนาะเด่นเด่นเด่นจนเป็นพลังงานที่เลยรู้สึกว่าต่อให้คุณหนีความรักก็หนีไม่พ้นนะ รู้สึกว่าจะดึงดูดคนเข้ามาหรือดึงดูดใครที่โสดมานานเนี่ยบอกเลยว่าจะดึงดูดคนที่เข้ามาสนใจหรือคุณไปสนใจใครมากขึ้นเนาะ เป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของการอยากที่จะปฏิสัมพันธ์เพิ่มเติมอะไรแบบนี้มากกว่านะ โดดเด่นโดดเด่นด้านอารมณ์นะคะ แล้วก็เสน่ห์ของคนกลุ่มนี้หลักๆเลย เราต้องบอกว่าพอเราดู part เสน่ห์ค่ะ มันเห็นเรื่องของแบบความ เขาเรียกอะไรอะความ fresh ค่ะ ความสดใหม่ ความแบบ energy ดีๆ energy ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ energy ที่พลังงานเขาเรียกว่าอะไรเป็นพลังงานของคนกลุ่มที่ ล้นเหลือไปหมดเลยนะคะ มีความแตกต่างเนี่ยคุณมานั่ง10คนแล้วเลือกกลุ่มนี้ทั้งหมดอะบอกเลยว่าเสน่ห์ไม่เหมือนกันเลย ต่างคนต่างมีความ unique มีความเป็นตัวเองเนี่ยสูงมากๆสำหรับกลุ่มนี้ ดังนั้นนี่คือพื้นฐานตัวตนหรือพื้นฐานเสน่ห์ของคุณเองนะ ซึ่งมันจะมาเกิดในเดือนกันยาก็ได้ หรือมันจะไปเกิดเดือนหน้าเดือนอื่นก็ได้ เพราะว่าลิศรู้สึกว่าแค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งในแบบตัวเอง ถ้าตอนนี้คุณกำลังสับสนเรื่องเสน่ห์ว่าฉันจะต้องเหมือนคนนั้น ฉันไม่เหมือนคนนี้ แล้วกดดันตัวเองหรือเปรียบเทียบตัวเอง อันนี้คุณน่ะผิดทางแล้ว คุณคิดผิดทางแล้ว เพราะลิศรู้สึกว่ากลุ่มนี้ต้องไม่เปรียบเทียบกับใคร เพราะคุณน่ะจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะมาจากข้างในอะมาจากสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แล้วมันส่งผลดีกว่าเยอะ เยอะมากๆเลยนะคะ เลยทำให้คำตอบของคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า กลุ่ม3อลิจะพูดอะไรไม่เยอะเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีหมด เป็นกลุ่มที่ถือว่าโชคดีในเดือนกันยายนละกัน โอกาสใหม่ๆมา การนำเสนอ อะไรต่างๆไปก็ผ่านเนาะใครอยากจะได้เรื่องเงินมากขึ้นก็มีโอกาสเข้ามาให้คุณได้หาเงินมีช่องทางมีคนแนะนำมีคนเอ็นดูด้วยนะเสน่ห์ดึงดูดเพราะว่าเป็นด้านอารมณ์แต่อย่าลืมนะกลับไปที่ประโยคแรกที่อลิสพูดคำนี้อลิสต้องพูดไว้เลยว่าคิดดีได้ดีคิดร้ายได้ร้ายเลยนะเพราะกลุ่มนี้มาจากอารมณ์ของคุณวันหนึ่งถ้าคุณตื่นมาอยู่ๆแบบโอ๊ยรำคาญจริงๆเลยชีวิตทำไมกูมันเป็นอย่างนี้ รับรองว่าวันนั้นคุณมูดแบบ เสียทั้งวันแน่ดังนั้นพยายามฝืนตัวเองก็ได้นะหรือคิดว่ามันเป็นการฝืนตัวเองได้ว่าตื่นขึ้นมาแล้วให้มันเป็นพลังงานที่ว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่ดีของฉันวันนี้ฉันจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดวันนี้เราไปสู้ด้วยกันนะตัวฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าการคุยกับตัวเองมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่นะอย่างอลิสคุยกับตัวเองทุกวันเลยเพราะอลิสไม่มีเพื่อนเท่าไหร่ <laughs> มีแต่พวกคุณนี่แหละที่เป็นคอยเป็นกำลังใจให้อลิสแบบว่าบางทีมานั่งอ่านคอมเมนต์เนาะมานั่งอ่านเรื่องราวที่ทุกคนเล่าแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ยังมีใครสักคนที่อยากอาจ จะเห็นเราเป็นตัวช่วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกมีพลังงานว่าวันนี้ฉันอยากช่วยคนจังเลยวันนี้ฉันอยากส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนจังเลยเนี่ยอลิสตื่นมาเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้การแสดงออกของอลิสเป็นแบบนี้นะคะโดยที่เราไม่ได้ฝืนและเราก็ไม่ได้เหนื่อยด้วยดังนั้นกลุ่มนี้เป็นเหมือนกันค่ะพยายามลองทำแบบอลิสก็ได้เพราะว่า เรารู้สึกว่าถ้าคุณดึงดูดดีมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในเดือนกันยายนสำหรับกลุ่มนี้เรื่องเซอร์ไพรส์เนาะบางทีแล้วมันอาจจะเซอร์ไพรส์เรื่องไม่ดีแต่มันกำลังมีเรื่องดีตามมาคุณจำเรื่องนี้ได้นิดนึงว่ากลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นทุกขลาภได้นะคะเสียเรื่องนึงไปแต่ได้เรื่องใหม่เข้ามาแล้วก็ดีกว่าเดิมด้วยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเรามองว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกับคนกลุ่มนี้หลักๆคือพยายามควบคุมนะความอยากของตัวเองหรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีเพราะถ้าเราดูตั้งแต่ใบแรกคุณอย่าลืมนะพลังงานคุณล้นเหลือมากๆดังนั้นถ้าคุณใช้ผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันพลังงานที่มันเยอะเกินไปมันกระจายออกไปถ้ามันควบคุมไม่ดีมันไปเกินเลยจนทำให้มันเกิดเป็นปัญหาแล้วมันมากระทบแล้วทำร้ายตัวเองได้อันนี้ถือว่าผิดแหละอันนี้ถือว่าไม่ใช่ทางแล้วนะคะการควบคุมตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดเรื่องร้ายหรือดีอย่าติดดีอย่าติดร้ายเช่นเฮ้ยช่วงเขาหมอดูบอกว่าฉันจะดีมากในเดือนกันยายนโอ้ไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวมันก็ดีเองดวงมันก็ดีเอง no นะคะการที่ดีมันมาจากแรงพลังงานดึงดูดของคุณเพราะคุณกำลังเป็นพลังงานที่ดีอะดึงดูดด้านดีมาแต่ถ้าคุณมัวแต่นั่งเฉยๆกดอยู่กับตัวเองบางคนบอกว่าดีอะไรวะชีวิตแม่งก็แย่ขนาดนี้หมอดูแม่งมั่วว่ะใครมาดูอะไรว่ากูจะชีวิตดีนะคุณพูดเอง มีใครไปบังคับให้คุณพูดไหมมันคือความคิดของคุณแล้วถ้าคุณบอกว่าชีวิตคุณไม่ดีอลิจะแก้ไขอะไรคุณได้ดังนั้นค่ะเราต้องปรับที่จากตัวเราจริงๆถ้ากลุ่มนี้ปรับจากตัวคุณเลิศปังปุริเย่ในเดือนนี้วาตาลาเบ้ใจโกะใจโกะมาจากไหน นะคะ โอเค ตามนี้เลยสำหรับกลุ่มนี้เราคิดว่าค่อนข้างจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ใครรออะไรอยู่นะคะ ก็พยายามดึงดูดพลังงานที่ดีนะคะ น้อมรับสิ่งที่มันควรจะเป็นของเราก็พอค่ะ แล้วก็เดือนหน้ามาเจอกันใหม่ดีกว่าอลิสรู้สึกว่าดึงดูดแต่ละเดือนมันไม่เหมือนกันเนาะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย